เออไปไกลๆเลยฮะ อย่าให้มันอยู่ในบ้านก่อนนะ เกตเจอเหล็กด้วยฮะ โอ้เสียงเกมจะดังไปถึงไหน เออเสียงเกมแม่งดังครับ ปรับซาวปรับเหลือสักห้าสิบครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุก เอฟ พี เอส ตอนนี้แม่งแบบ สูงมากแต่แม่งโคตรกระตุกเลยฮะ เดี๋ยวตัดต่อต้องจำ เอฟ พี เอส ตอนนี้เราถ่ายด้วย นั่นแหละ เราจะจำ เดี๋ยวเลยหลักหกสิบถึงห้าสิบเก้า เอ้ยมันมันต้องนับห้าสิบถึงหกสิบเดี๋ยววะ เออกูตอนนี้แม่งโคตรเมาเลย ออกจากบ้านแม่งโคตรสบายเลยฮะ เออดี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  เอาวันนี้จะมีที่ชอบกัน เดี๋ยวขอเผาเหล็กก่อนฮะ ใส่ไปสามอัน ใช่แบบว่าเออใช่แหละฮะ อืมเดี๋ยวคราฟกล่องก่อนดีกว่ามีกล่องอะไรไหม เช็ดเช็ดเช็ด อืมมีกล่องอะไรใหม่ๆไหม เออบอกนะว่าไม่มีอ่ะอ๋อกล่องเหล็กยังมีอ่ะนี่ อ๋อมี อันไหนดีกว่าวะ <laughs> เริ่มประสาทกับ ไอไอนี่ละ ไอตัวเกม เอฟ ที บี ละ เออ เออเดี๋ยวครับอันนี้ดีกว่าไอพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ย เออดีดีดี ปิดไหมล่ะ ลุก หนึ่งสองสามสี่ ก็ ก็วางของไปเลยอย่าสนใจเลย เอาเหี้ยเนื้อเนื้อเนื้อ จะอันมามาด้วยฮะ เจ๋งอ่ะ ยอดมาก เดี๋ยวเอาเนื้อไปเผาก่อนนะ เอ้ยเอาไปปิ้งก่อนนะไม่ใช่เผา เผาก็เหี้ยแล้ว ไม้เหลือไหมเนี่ย เดี๋ยวออกไปตัดไม้ดีกว่า คราฟใหม่เลยอะ สติ๊กสตรงสติ๊กก็คราฟใหม่ให้หมดเลยอะ โจ้ เดี๋ยวแอปเปิลทองเอ้ยแอปเปิลเราเก็บดีกว่าไม่ใช่แอปเปิลทอง เรากินเนื้อสอง กินเนื้อวัวไปก่อน ค่อยมาเอาครับไปตัดไม้ก่อนครับ เดี๋ยวทำฟาร์มแล้วก็เลี้ยงวัวดีกว่า วัวแถวนี้มันเยอะ เอ้ย ตรงนั้น เอ้ยขึ้นขึ้น เอ้าแม่งมาอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยผมเจอของดีแล้วจบ วิทย์จะ นี่เราได้อะไร เรามีอาหารกินแล้วฮะนี่ครับ เป็นข้าวที่สุกแล้วครับ จีด มีอะไรกินแล้วเว้ย เดี๋ยวทำฟาร์มเฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วอ๋อชิบหายแล้ว อ๋อ ฝ่าเข้าบ้านก่อนเลยเข้าเข้าดิมึงเข้าดิ ไอเนี่ยนั่นน่ากลัวสุดละ เท่าที่เขาอธิบายมานะไอเนี่ยน่ากลัวสุดละ โอ้ย ไรฟ้า เราอย่าเอาอาหารไปเยอะกว่านี้เลย เชี่ย เก็บเก็บเก็บไม่หมดครับอาหาร เดี๋ยวเซตก่อนนะ เอาเซตกันตรงไหนวะ เออเปลี่ยนสีอะไรครับ สีแดงครับ อ่ะ แรมครับ กูกลัวตายอ่ะครับ เหรอ ลืมคราฟอาวุธอย่างหนึ่งครับ ดาบครับ มึงจะเอากูไหมสัตว์ เอาเหล็กเลยฮะ นี่แอคแท็กเท่าไหร่วะ ไม่บอกให้กูอีก มาแล้ว มาแล้ว ไอสัตว์ ขนาดกูมีดาบยังกลัวเลย ไปมันไปกันแล้วมันไปกัน เออ ตรงนี้ไม่รอดว่ะ เข้าไปแล้วครับ เย็ด สิทธิ์กูละไอ้เหี้ย ไม่ใช่สิทธิ์กูละ กูกลับบ้านละ มันตีได้ไหมฮะ ใครที่เคยเล่นก็บอกกันได้นะฮะ เออ กูเริ่มสตาร์ทละกับ ใบ เอฟ ที บี กูเริ่มสตาร์ทละ อืม ไม่มา ไม่มา ตกตามตกรถ มันทำอะไรได้บ้างวะ นี่อุ้ยอุ้ยมันมันน่ากลัวจังวะ เออ รู้สึกโซโล่แล้วมันจะยากไงมันน่ากลัวไงก็ไม่รู้อะ เจ๊เจอต้นซากุระแล้ว ขอตัดโอ๊กแล้วก็เจอ creeper หนึ่งตัว mod นี้นะบอกตรงอะ creeper ซอมบี้อะไรอย่างงี้ไม่กลัว เอ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง อุ้ยพ่อมึงไอสัตว์สะดุ้งเลย เออ เดี๋ยวนะ ไม่น้ำมันบั๊กเหรอวะ อุ้ยรู้สึก กลัวรังผึ้งวะ เอาเหี้ย คุยอะไรวะ ขวามือ จ้าเอาไอ้ สัตว์ กูขึ้นเองไอ้เหี้ย ไม่จำเป็น เออดีวัววัวเข้ามา ทำไมวัวมันเยอะจังวะ ได้ต้นไม้แล้วฮะเดี๋ยวเราไปที่จังเกิลกันก่อนนะไปตัดไม้ฮะ โลของมันฮะ เปียว เปียวกูเริ่มจะมันแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ย แมปไม่โหลเลยฮะกระตุก กระตุกมากๆครับ เล่นอะไรวะไม่กระตุก ไอ้เหี้ยบาปตั้งฟ้ากูนั่งอัดคลิปอยู่ นั่นดีว่าไม่กระตุกไอ้เหี้ยปรับตั้งฟ้า เก็บซีดเราได้ซีดแล้ว กลัวกลับบ้านไม่ถูกอะดิ ไม่อยากเดินออกไปไกลไงกลัวกับ แบบกับ ลืมทางกลับบ้านนะ หลงทาง เดี๋ยวค่อยมาตัดต้นซากุระตอนนี้แม่งโคตรกระตุกเลยฮะ อุ้ยคอมเป็นไรวะเนี่ย อุ้ยมันกระตุกจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อุ้ยกระตุก เอฟ พี เอส แม่งโคตรต่ำเลย ไอ้เชี่ย ปรับนิดเดียวพอฮะเอาเหี้ยค้างกันเลยทีเดียว เออเหี้ยเอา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  เอาให้กูลื่นดิเหี้ย ลื่นยังสัตว์ แม็ก เอฟ พี เอส เออ ลื่นยังครับลื่นแล้วแหละ อาจกระตุกนิดๆนะว่าผมไม่ได้รีคอมไม่ได้อะไรคอมเลยฮะ เปิดมา เกือบทั้งวันแหละอ่ะทุยทั้งวันเฮียเลยล่ะ หยาบคายหยาบหน่อยนิดนึงนะฮะ เปิดทั้งวันบ้าอะไรล่ะไปเรียนนะครับ อุ้ย สวยขึ้นอ่ะต้นซากุระเวลา ปรับให้ใบไม้ไปแบบเนี้ย สวยขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวพาร์ทหน้าจะ ไม่แหลก ไม่กระตุก ไม่อะไรทั้งสิ้นนะ ผมน่าจะไปปรับคอมหมดแล้วแหละ แหละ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 โว้โอ โว้โอ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย อ๋อเฮียกูตัดมั่ว เอาเฉีย The fucking เดี๋ยวกูจะเหมือนกับไอ้สายเล็กๆสีแดงเนี่ยฮะ กูลืมแล้วไม่ต้องมีสายเล็กๆนี้กูเลยปรับเป็นสีแดงโอ้ย why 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 มาทำเสียงไงวะ ตอบหน่อยสิ เดี๋ยวหลังไมค์ผมอาจจะมาเล่นด้วยนะถ้าว่างจริงๆครับ เออจะไปเล่น อ๋อเหี้ยอะไรวะ อ๋อเฮ้ย ดูด ก็ไปเอง สัตว์ สนุกแต่ตอนนี้ไม่สนุกเลย fuck เออ เฮ้ยต้นไม่ใช่ต้นไม้ละ แต่กูไม่อยากยุ่งกับบล็อกนี้แล้ววะ เออจริงๆนะ แม้ว่าจะเจอไอเทมดีๆนะแต่กูไม่ยุ่งละ จะยุ่งเมื่อตอนมีแบบชุดกงชุดเกาะอะไรอย่างนี้ เหี้ยเกือบตายเลย ต้นละต้นไม้นี่มันทำอะไรได้บ้างวะ ช่างแมงเถอะ แล้วโอ้โหวัวมันมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ฉันขอประหารนานนะ นายทำผิดกฎอ่ะ ฉันต้องฆ่านายอ่ะ เพื่อลูกหลานนะเพื่อน เออแปดอันพอแล้วเพื่อน เฮียไม่กลัวเจอไอ้สีชมพูนั้นอีกหรอ กูหลอนจริงเนี่ยไอ้เฮียไม่เคยหลอนขนาดนี้ หลอนกว่านั่งกูนั่งเล่นเกม เขาเรียกว่าเกมอะไรวะ เกมพวก ผีอะไรนี่เฮียแม่งหลอนสัตว์ หยาบหน่อยนะฮะ อุ้ยเหี้ย อัดกี่นาทีแล้วเนี่ย ต้อง render คลิปพรุ่งนี้แน่เลย อุ้ย กระตุกจังวะ กระตุก กูกูเดินไปเองดีไหมวะ เออเนี่ย อ่ะ ต้นเอ่อ อุ้ย ไม้เราก็ได้มาเยอะอยู่พอสมควรแล้วฮะ อ่าเดี๋ยวเราขอเอามาเผากันก่อน เผาสักประมาณ เขียน สิบสอง สิบสองพอฮะ เพื่อมาเอาถ่านนะฮะ ปึ๊บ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  อันนี้อันนี้รอปิ้งครับ วัวเรามีเยอะ เอามาค้าเป็นก่อดีครับ วางไว้ให้ใครล่ะฮะ แล้วก็มาโซโล่สัก โซโล่นี้ตัวนี้ละตัวเกมนี้ละ อ๋อจัดหนักนะฮะไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวสัตว์ อุ้ยอุ้ยเท่ว่ะ ไอ้ย่ามีดาบห้อยหลังเลยฮะ อ๋อชิบหายแล้วเพื่อน โอ้สัตว์ เออดีดีดีเออดีเหมือนกันนะวางไว้แล้วบ้านนี่แหละ จะออกก็ออก สบายครับ อ่านะส่วนนี้น่าจะ ได้เท่านี้แหละฮะ ไอ้เหี้ยแม่งชอบดาบด้านหลังว่ะ เฟี้ยวอะฮะดูปั๊บไอ้ยะไอ้ยะ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ถ้าอยากถามอะไรก็ ถามได้นะฮะก็ ถ้าใครเคยเล่นมอดนี้นะฮะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าอะไรเป็นยังไงนี่มันถือธนูเปล่าวะ ดูดิมือไอ้เหี้ยแบบ มือซ้ายอ่ะ อ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่สาระละส่วนวันนี้ก็ขอตามไปก่อนนะครับอย่า เออแม่งกูบอกรอบสองละบ๊ายบายนะซีโอเคนะเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ